สวัสดีค่ะพี่พีทุกคนนะคะก็มีหลายคนนะคะสอบถามเข้ามาว่าอยากเห็นตอนนั่งขับรถเกี่ยวจังเลยนะคะเดี๋ยวจะเอาลงให้ดูเนาะแต่ว่าคลิปอาจจะสั้นนิดน,นึงเราจะเดอแต่ส่วนหนาขาวนี้นั่งใช้ฟิลเตอร์เราจะนาะเพราะว่านั่งมีแอป,ปโทรศัพท์นั่งก็ต้องใช้สักนิดหนึ่งเหลอวะ <c oughs> ส่วนอันนี้นะคะเป็นกล้องสดดไอโฟนค่ะเบ้าหนาก็จะเป็นนี่แหละค่ะผู้หายผู้หา,ายจักนิดน,นึง <c oughs> อันนี้นะคะก็ตอนขับรถเกี่ยวนะคะแล้วก็มีไลคคอมเมนต์มาเลยบอกว่าเขียวเออเขายังเขียวอยู่เลยนะคะแต่จริงๆแล้วเขา เหลืองซุกแล้วนะคะแล้วก็ที่สําคัญคืออาจจะเป็นเพราะว่ากองนางหรือเปล่ามันก็เลยทําให้เป็นสีเขียวสดอ่ะอืมนั่นก็ไป่มันใจดาน,นะคะส่วนถ่าขึ้นแบบนี้นะคะนักงเรียนรู้มาจากพ่อจ้าอันนี้พ่อก็ก,กางลมหายนะคะกางหน้ประมาณสามสิบนาทีค่ะเหมือนฝนจี่ตกก็เลยต้องฮุบลมขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นสเต็ปการเกี่ยวเขาข้าขงหน้านะคะเอ่อเรียนรู้มาจากพ่อนี่ประมาณสามสี่ปีได้เร็วนะคะแต่ว่ามาจริงๆจังๆคือตอนหลังจากเรียนจบเร็วปีที่เร็วนะคะแล้วก็มาปีนี้ค่ะก็ได้ครับ อตอนที่พอเปิดหนาเส็จเร็วนะคะถามว่าเปิดหนาเองได้ไหมเปิดได้คะ่ะแต่ว่าไม่เปิดนะคะอยากใช้พอ่อแค่นั้นเองเขามันซุกแล้วนะคะพี่ๆทุกคนแลวที่สําคัญคือจะโค้งหนาเขากข็นะากให้เกี่ยวเร็วค่ะอันนี้นะคะก็ว,วิดีโออาจจะสั้นนิดนึงเดิมค่ะเด้อเพราะว่าให้ร้านถ่ายไฮนะคะถ้าเกิดนั่งถ่ายเองก็คงจิงไม่ได้ทางานทําการพอดีประมาณนี้ค่ะส่วนพ่อนะคะถามว่าขับรถเกี่ยวไหมก็ขับค่ะสลับกันเนจเน้าเกิดคนไหนเห,เหมือยกันนะะั่งค่ะ แต่ส่วนมากก็ก็สะลับกันเท่าๆกันค่ะแต่ว่าเงินอาจจะยกไข้แม่มดนะคะลูกไม่ได้เพ่อไม่ได้นะคะประมาณนี้นะคะน่าจะเป็นกันทุกบานนวดจดันโอนอันนี้ก็ขับไปเรื่อยๆค่ะประมาณนั่นเลยค่ะก็พี่ๆพยายามฟังให้ทานเด้อค่ะเด้อเพราะว่านาั่งพูดเร็วจังนิดหนึ่งถ้าเกิดพูดชาย้วยนังติดอ่างอาจจะปวดหัวก็นังนิดหนึ่งเด้อค่ะเด้อขอโทษหลายๆค่ะนี่นะคะกับประมาณนี้เลยค่ะขับรถนะคะ